คลิปนี้หมอขอเสนอ 5 ท่าบริหารหายปวดออฟฟิศซินโดรมภายใน 3 นาที หายปวดได้ไม่ต้องใช้ยา by หมอซันครับ หลายคนนะครับเชื่อว่าคงมีปัญหาเรื่องของเกี่ยวกับอาการออฟฟิศซินโดรมนะครับปวดคอบ่าไหล่นะครับ วันนี้นะครับหมอมี 5 ท่าบริหารที่คุณสามารถเอาไปบริหารกันได้เองที่ออฟฟิศได้เลยนะครับ เพื่อลดอาการปวดออฟฟิศซินโดรมเราไปเชิญชมกันได้เลยครับ อันที่หนึ่งเหยียดก็เหนือซี่โครงนะครับ ก็ให้ประสานมือไว้เหนือศีรษะ เหยียดขึ้นไปตรงๆ ค้างไว้ 5-10 วินาที เอาลงครับ ท่าที่2บริเวณต้นแขนด้านหลัง ยกฝ่ามือซ้ายเหนือศีรษะ ใช้มือขวาดันข้อศอกซ้าย เข้ามาทางหัวไหล่ด้านขวา ค้างไว้ 5-10 วินาที เอาลงครับ 3. หัวไหล่และสะบัก ยกแขนซ้ายผ่านหน้าอกไปทางด้านขวา ยกแขนขวามาดันบริเวณข้อศอกซ้าย ดันเข้าหาลำตัว ค้างไว้ 5-10 วินาที ทำสลับข้างกัน 4. ด้านข้างลำตัว ยกแขนซ้ายขึ้นเหนือศีรษะ เอียงไปทางด้านขวา ค้างไว้ 5-10 วินาที ทำสลับข้างกัน 5. บริเวณข้อมือ เหยียดแขนออกไปทางตรงๆนะครับ ใช้มืออีกข้างหนึ่งนะครับ ดันบริเวณของฝ่ามือเข้าหาตัวนะครับ แล้วก็พับข้อมือลง แล้วก็ใช้ลักษณะเดียวกันดันเข้าหาฝ่ามือนะครับ ค้างไว้ 5-10 วินาที แล้วเอามือลง เป็นไหมบ้างครับ อย่าลืมนะครับ ให้คุณลองเอาไปใช้นะครับ ผมเชื่อว่าถ้าคุณลองเอาไปใช้บริหารแล้ว อาการของปวดของคุณจะดีขึ้น ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ แล้วก็กดติดตาม Subscribe นะครับ เพื่อเป็นประโยชน์ของคุณเองและคนอื่นต่อไปนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีครับ